เฮ้ย ฆ่าสัตว์ประหลาด ใครอะ บอกนะว่า ผู้หญิงคนนี้ คือ ใครวะ
ฆาตกร
ฆาตกรเหรอ ฆาตกรต่อเนื่อง
ดูหน้าดิเหมือนตัวตลกเลยอะ
เออโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
ฆ่าสัตว์ประหลาดวัตถุประสงค์ฆ่าสัตว์ประหลาด
แสดงว่าเราต้อง
หรือว่าผู้หญิงคนนี้
พ่อเห็นไอ้ตัวข้างหลังวะ
จะเป็นสัตว์ประหลาด
ไม่ใช่หนูว่าไอ้ตัวข้างหลังมากกว่า
<laughs> ตัวข้างหลังก็น่าจะเป็นลูกน้องมัน
เหมือน เหมือนไอ้นี่เลยอะมัมมี่อะ <laughs>
เพราะว่าเหมือนไอ้นี่มากกว่า
เหมือนอะไร
กระป๋อง
<laughs>
<laughs> กระป๋องน้ำ
ถ้าถ้า
ที่ขึ้นสนิม
ถ้าถ้ามันเหมือนกระป๋องแล้วเราอะ
<laughs> เราเหมือนกระแป๋ง
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันยกเราลอยได้เอ้ย เฮ้ย
ชื่ออะไรหรอ
หูยนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่มันคุกนี่ว่า เรามาอยู่ที่คุก อย่าบอกนะว่าเราต้องสู้กับผู้หญิงคนนี้น่ะ
คืนยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของคุณ
โอ้โหบ้านใหม่ คุณได้ บ้านใหม่ ไม่เอาแล้วอ่ะหนูไม่อยาก
เหมือนมันจับเรามาขังเลยอ่ะ
หนูไม่อยากไหวแล้ว
ทุกอย่างที่คุณกำลังทำจากนี้จะกำหนดสิ่งที่ฉัน จะทำกับคุณ
เฮ้ย
แต่ฉันจะพยายามทำให้มันเร็ว เหมือนมัน
ฉัน กลับมา พ่ออยู่ไหน
เหมือนมันจับเรามาขังแล้วแบบว่า
พ่ออยู่ไหน
บังคับให้เราทำอย่างนี้
มีเทียนไหมขอเทียนสักแท่งหนึ่ง พ่ออยู่ไหน
เขาอยู่ใต้เตียง
โอ้โหออกมาเลย
พ่อออกไงอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวพ่อกันละ
เฮ้ย
ตัวอะไรวะนะ
มัมหมีมัมหมี มัมหมีมัมหมี เปิดอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ แก้วอะไรอะห้ามหยิบแก้วเหรอ แล้วก็ตอนมาก็ซ่อนแล้วก็เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ถ้าเจอนี่ให้วิ่ง
วิ่งและหมอบ
ถ้าเจอตัวนี้ให้เรา ซ่อนตัวกลางอะ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคหนูแอบไป
การเหยียบกระจกเพิ่มรัศมีตรวจจับของสิ่งมีชีวิตอ๋อเราห้ามเหยียบพวกเศษแก้วเศษกระจก
เข้าใจละ ป่ะพ่อ ค้นหาวิธีออกจากที่นี่
อยู่ระวังเหยียบแก้วด้วยนะ
จริง
เฮ้ยนั่นไง
มันมาแล้วพ่อมันมาแล้วมันมาแล้ว มาหยิบแก้ว
เฮ้ยมันกดเราอยู่
พ่อหยิบแก้วทำไม
เฮ้ยหนูก็เหยียบ
อ้าว ไปพ่อทางนี้ทางนี้ ขึ้นชั้นสองกันดีกว่า
ถ่ายก็ต้องเก็บภาพก็ต้องเก็บภาพ
เก็บภาพด้วย
หรือว่าเราต้องใช้กุญแจไขห้องไหนสักห้องหนึ่ง
อุ๊ย เออ เออ โอะ พ่อรอหนูด้วย เออ
เราคือว่าเราต้องใช้กุญแจไขห้องไหนสักห้องหนึ่ง
มันเป็นประตูเฮ้ย กุญแจสำนักงาน แสดงว่าเราต้องหาห้องสำนักงานใหญ่อะดิ จริงวะ เดี๋ยวหนูลองขึ้นไปให้ เปิดไม่ได้วะ ลงละ มันลงไปแล้วนะ เออกำลังเดินขึ้นมาไม่เป็นไรหรอกมา เอ้ยเอ้ยก็มาดิก็มาดิก็มาดิเอ้ยก็มาดิเออเฮ้ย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 มันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
แล้วมันวิ่งเร็วด้วยอ่ะแล้วมันวิ่งเร็วด้วยไง
มันวิ่งเร็วด้วยไงมันวิ่งเร็วด้วยไงเฮ้ยเฮ้ยเข้าทันเข้าทันมัน
แล้วสรุปว่าเราจะไปยังไงอ่ะ
เออมันเราเราเราจะไปยังไงวะ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ โอ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยไม่สนหรอกเว้ยจะอยู่ตรงไหนอะ ปึ๊บขอแอบตรงนี้ก่อน มาดิวะอยู่ตรงไหนวะ พ่อช่วยกันหาก่อน อย่าเพิ่งนอนตอนนี้ได้ไหม อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย
หนูลองกด E E M F E M F เด็กน้องพีทเหมือนมันจะช่วยเราตรวจหาปะ ตรงข้อมือเรา
มันจะ อะไร
มันขึ้นมาว่า
อือหือกระจายหมด อันนี้ยังไม่มีขีดเลยอะ เฮ้ย
ไม่ประตูอื่นถูกล็อกปิดกั้นด้วย
หนูเจอประตูแล้วมันจะมีคาซีนมาให้
ต้องมีบางอย่างแถวนี้
เปิดลิ้นชักหมดเอาไว้ก่อน
หาแฉลงเขาให้เราหาแฉลง
อ๋อแฉลงไอ้ตรงนั้นไง
ใช่
ไปเลยพ่อ ตอนนี้หนูเปิด อี เอ็ม เอฟ อยู่ แล้วหนูก็หยิบเศษแก้วไปพร้อมๆกัน
สวย มันขึ้นมาแล้ว
<laughs> เออ
มันวิ่งมาหาพ่อแล้ว หนูลงไปเลยมันวิ่งหาพ่อแล้ว
มันอยู่ชั้นสามไม่ใช่เหรอแชลงอ่ะ
ชั้นสองไม่ใช่หรอ
ชั้นสองไม่มีชั้นสามนั่นแหละ
มันอยู่หน้าห้องพ่อเลย
ใช่เหรอ
ใช่ ออกมาอยู่ชั้นสอง
หนูหยิบมาแล้วพ่อลองดูในกระเป๋า
โอเคพ่อเห็นแล้ว ตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ตรงหนูหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ อี เอ็ม เอฟ ของหนูมันคือไม่มีขีด พ่อ
หนูอยู่ชั้นบนใช่ไหมวิ่ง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 มาแล้ว
โหมันมาได้ตรงจังหวะโคตรโคตรอ่ะ ตามตูดพ่ออยู่
โอ้ยพ่อไม่ทัน
ไอ้ตรงที่เราต้องไปเปิดมันคือชั้นล่างพ่อ พ่อไม่ต้องห่วงพ่อไปได้เลย
หนูไป
อ้าวเยี่ยมเลย พ่อนี่โคตรน่ากลัว
เฮ้ยมันอยู่กับพ่อพ่อไปไหนไม่ได้เนี่ยมันมาอีกแล้วอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย ปึ๊บ
นี่อ่ะมันอยู่หน้าห้องพ่อเลย
ปึ๊บหนูเปิดแล้วใช้กุญแจเปิดเร็ว
สวย
เข้าเร็วพ่อ มายัง
ไปตรงนี้ตรงนี้พ่อไปแล้วครับคืออยู่ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ล่างสุดใช่ไหม
ล่างสุดเลย เปิดเปิดอ้าว เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์อยู่
ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
พ่อตรงนี้ ทางนี้ทางนี้พ่อ เข้ามาเร็วปิดประตู
ปิดเลยปิดเลย
ปึ๊บปิดแล้ว เฮ้ยมีกุญแจ เก็บก่อนเลยเอากุญแจใหม่มา หนังสือเหรอ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เออ หนังสือเล่มที่หนึ่งก็มี
โอ้ยนี่ผ่านบานเลยน้องพีทเขาเก็บผ่านเอง
เป็นลิ้นชักปึ๊บ
ใครเก็บก็ได้เลยจ้ะ
ใช่ เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจอ่ะพ่อลองมาเปิดดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตรงนี้เปิดได้ พ่อ
นะ
ทางนี้เปิดได้มาเร็ว ทางโล่งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเอากุญแจออกก่อน ไปเร็วทางนี้แหละ เออไม่กล้าเดินอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะแฉลงเหรอ
แฉลงมาเร็วๆเก็บเหรียญกัน อันนี้มีอะไรเปิดประตู เปิดได้ด้วย ใครกดอะไรเล่น
พอใจทางไปใช่
เราต้องเปิดประตูทุกห้องนะพ่อเข้าใจไหม เราจะได้รู้ว่าทางไหนเราไปแล้ว ช่วยกันช่วยกัน พ่อได้ช่วยหนูมั้งปะเนี่ย
เนี่ยเขาอยู่ที่ห้องไหนไม่รู้อะ
พ่ออยู่ไหน
เนี่ยเขาอยู่ในห้องขวามืออะ
เฮ้ย
มีประตูต่อไปเรื่อยๆ
จริง เรารีบหาของกันเถอะ อันนี้มีรูป
มันจะเป็นเฮ้ยมันจะเป็นห้องทรมานนะ
หนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลมากกว่าตรงนี้ เออแต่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 เครื่องนี้หนูว่าไม่ใช่แล้ว ตู้เสื้อผ้าวะพอดูตู้เสื้อผ้าดิ คนน่ารัก
นี่โคมไฟ
โคมไฟทำอะไรได้ ปิด ปิดไฟ เปิดไฟ แค่นี้ ไป เราไปที่อื่นบ้าง
หนูเก็บเหรียญปะ
หนูเก็บอะหนูเก็บ ถ้าหนูเห็นหนูเก็บหมด ไปเร็ว ไปเร็ว
นี่ห้องอะไรอะแบบนี้
ชนถังเลย เปิดตรงไหน ตรงนี้ เหรียญ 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 ถ้ามีเงินเรา ไม่ซ่อนใจ ปึ๊บ ไอ้เครื่องนี้มันจะมีทุกห้องเลยเหรอวะ นี่ของสะสม เอ้ย
ไปเพราะว่าเราไปดีกว่า
อะไรคือสมุดเล่มที่ห้าพ่อ หนูงงมานานแล้วไอ้สมุดเนี่ยทำอะไรได้ เนี่ย ประตูตรงเนี้ย เราไปกันไหม เอาเร็วพ่อ ทางนี้ ไปไหน ทางนี้แหละ อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยห้องน่ากลัว
อุ้ย โอ้โห
นี่หนูเข้ามาห้องห้องมา
พัดลม อยู่ห้องนี้ อะไร อะไร
มันมีตัวอะไรพุ่งออกมาไม่รู้
ไหน อยากเห็นมาก พ่อไม่ถ่ายไว้
ชอบ
ไม่มีอะไรนะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ย
เราต้องหาทางออกจากที่นี่เราไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะ
<laughs>
ถ้ามีใครซุก
เอาตัวให้รอดก่อนไหม
ขอโทษที่คือที่ บอกฉันเกี่ยวกับมัน
เฮ้ย เปิด เปิดลิ้นชัก เปิดตู้เสื้อผ้า จะเปิดอะไรกันแน่
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ไหน พ่อออกไปแล้วเหรอ
ยังเขาอยู่ในห้องเนี่ย มันจะเป็นห้อง ออกมาเลย
มีแล้วด้วยแบตเตอรี่ ไม่ใช่แบตเตอรี่นะ และสมุดเล่มที่เท่าไหร่นั่นนะ เฮ้ยพ่อนี่
ดูเหมือนว่า
ต้องการค้อนขนาดเล็กว่ะ
ฉันเห็นไขควงรอบๆ
ไขควงเอาหนูจำได้แล้วมันอยู่ตรงไหนหนูจำได้แล้วหนูจำได้แล้ว
ใช่
มันอยู่ในห้องทรมานพ่อจำได้ไหม ห้องทรมานทางไหนวะ โอ้โหไม่กล้าเลยอะ เอิมอันนี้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 ใช่หนูเจอแล้วพ่อ
มีหยิบอะไรวะ
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วไปห้องเดิมไปห้องเดิม หวังว่าเราจะไม่เจออะไร ตอนไปแล้วกันนะ พ่อมาเร็ว ไขควงไขควงไขควง ไขควง ไขควงเฮ้ยได้แล้ว เข้าไปกัน
เราต้องมุดท่อใช่ไหม
แม่นแล้วครับ หนูเห็นพ่อนั่งก้มหน้า
พอเคยเห็นหนูนั่ง เขาวงกต คุณล่อฉันเล่นใช่ไหม
เฮ้ย
นี่เราอยู่เหมือนเป็นเขาวงกตแต่นะ
ไปคนไปคนทางนี้ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีปลอดภัย
ไปขวาไปขวา
หนูไปซ้าย
ไม่ดูจะโดนแสงสีแดงนะ
ฮึบ อุ้ยเกือบโดน
ที่ทางเขาตันอ่ะ
เฮ้ย พ่อต้องมาตอนที่มันยังไม่แดงอ่ะ
ใช่
พ่ออยู่ไหน ตอนนี้เหมือนหนูอยู่ที่ทางออกว่ะ
พอเลี้ยวมั่วเลี้ยวทั่วเลย
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะจำทางก่อนอันนี้คือทางที่เรามาแล้ว ซ้ายตัน ตรงไปลอง แดดแป๊ดลองลองตรงไปตรงนี้ก่อนละกัน เฮ้ยพ่อ พ่อลองหันหลังมาดิ เฮ้ยเรามาเจอกันอีกแล้วอะ
ตามมาตามมา
รอหนูด้วยดิ
คือเพราะว่าเราจะเจอทางออกแล้วล่ะ
คิดเหมือนกันใช่ไหม แต่หนูยังไม่เห็นพ่อเลย ไปเร็ว โอ้โห หนูว่าเราจะเจอทางออกกับทางเดิมหรือว่าทางใหม่
พอรู้แล้วพอจะเราจะเจอทางออกแล้ว
เอาดี
จริง
หูย หมอดูดวงว่ะ ฮะ ทางเดิมปะวะเนี่ย
เนี่ย เจอทางออกแล้ว อุ้ย
โอ้โหเชื่อใจไม่ได้เลยว่ะ
ไปทางไหนอะ
มา
เราลองเลี้ยวไปทางเราทีละเมื่อกี้เราพ่อเลี้ยวซ้ายไปนะทีรอบตีตรงอะ
เชียร์หนู
ถ้าไม่ออก
<coughs> ตามหนูมา
เออ
นี่ตรงนี้มีหลายจุดนะครับ ถ้าไปและตันแล้วก็วนกลับ อ้าว อันนี้มันวนลูปเราผิดทางแล้วก็มาทางนี้ ทางนี้มันตันไม่ใช่เหรอวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปหมดอ่ะ ไม่กลัวหน่อยเหรอ ไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออเรียบร้อยครับ ไปไหนเออเปิดได้ปะเปิดได้ปะ ใช้ไขควง
ใช้แฉลงวะ
ไขควง
เออ
ทำไมอะ
อ่ะ
ทำไมอะ
เราจะได้ออกได้
หนูเจอแล้ว
เฮ้ยพ่อก็เจอ
เออเอาเลย เฮ้ย
อะไรเฮลี่
เฮ้ย
ขอทำอะไรนี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ คนละคนกัน
เทพเจ้าทำลาย
ฮะ
แฮร์รี่
นายเป็นอะไรอ่ะนายคุ้มข้างเหรอ อุ้ย นี่มันผู้หญิงคนนั้นนี่
เราล็อกเอาไว้แต่ฉัน
ยามทิ้งตอนนี้เหมือนเราอยู่ในท่อนะ
ใช่เหมือนเหมือนสองคนนี้
แอบฟัง
เหมือนสองคนนี้กำลังจะหาเราอยู่ เราหายไป
ตอนนี้เราแอบฟังอยู่
ตอนนี้มันกำลัง
กระถานินจานารูโตะ โหเราได้ยินแล้วโอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเสือกร่วง
<laughs> เฮ้ย ไฟช็อตไฟช็อต
เฮ้ยมีตัวอะไรขึ้นมา
หัวอะไรอะ
เฮ้ยมันกลายร่าง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เป็นลูกชิ้นสามหัว
ลูกชิ้นสามหัว วิ่งหนีวิ่งหนี
เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง
ไม้กางเขนเนาะ
แตะไปที่กล้องแตะไปที่กล้อง
แตะไปที่กล่องแตะแล้ว ไหนวะแตะที่กล่องแตะที่กล่อง แตะแล้ว เฮ้ย
กล้องกล้องกล้อง
อ๋อ เราต้องหลบกล่อง
ใช่ไหม
เฮ้ยอ้าว
อ๋อเราต้องหมุนกล้องให้ให้โลให้ตรงให้ตรงล็อกมันจะมีอยู่อ่ะ
เราต้องแตะไปเรื่อยๆนั่นแหละเข้าใจแล้ว
ใช่ไหม
เข้าใจแล้วเราต้องแตะไปเรื่อยๆ
แตะคนเดียวก็ได้ปะ
ไม่รู้ ปึ๊บนี่กระโดดหลบอย่างเท่ กระโดดตีลังกาด้วยเป็นไง ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย
งั้นหนูแตะพอมาแตะ
อ้าวแต่คนเดียวได้เหรอ
ได้
กระโดดลอดเลยลอดรูสามโอ้โหโคตรตึงนี่มันหนังอินเดียเหรอ โอ้ ข้ามช็อตเวอร์เวอร์มาแล้ว โอ้ยกดยังรู้อ่ะ กดมั่วเลย เอาเร็วหลบอืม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 เป็นไงอะโชอะโชยืนเฉย อะไรวะ มองไม่เห็นอะ
แล้วมันต้องแตะอันไหนบ้างอ่ะ
พอเริ่มใหม่อะ พอตั้งแต่ทุกอันที่มันเป็นรูปเมาส์อะ เฮ้ย อะไรอะ
ทำนี้ละ
มีเงาสีดำๆอะ เฮ้ย จะบอกนะว่า จบภาคที่หนึ่งละ โอเคถือว่า จบเพียงเท่านี้นะครับ